สวัสดีครับเข้าสู่ช่องอุ้นพา Official วันนี้นะฮะเราก็จะมาดูเกียรติบัตรของผมกันนะฮะ มาดูครับ มาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องอุ้นพา Official ด้วยนะครับ ไม่ต้องกดก็ได้ถ้าอยากดูเฉยๆตามสบาย โอเคครับ วันนี้ก็ไปดูกันเลยครับ ไป มาครับเดี๋ยวผมจะพาดูชื่อก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คืออันแรกนะครับก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลนะฮะนี่นะฮะ ยังอยู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะฮะ นะอันต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับ ต่อกันเลย อันนี้ก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะฮะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ไปได้นะครับอำเภอเขาค้อ อันนี้ก็คือ โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลเหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลเฮ้ยกลับด้าน โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลมาไปดูอันแรกกันเลยจะมายังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างทำไมผมถึงได้มาครับ ไปดูกันเลยครับ มาครับมาดูอันแรกกันนะครับ อันนี้นะครับก็คือจากโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลนะครับ ก็คือใบแรกที่ผมได้นะครับ ได้ในวันที่ 24 นะครับ ได้ในวันที่ 24 ก็คือ มาจากวันที่ผมได้ต่อลายชูวงนะฮะชมวงบงปองวงลางออนซอนนครพิงค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม มันอยู่ในช่องผมนะครับนี่จำเป็นรูปนี้นี่ไปติดตามมันได้นะครับช่องครูผมเอง อันนี้ก็ นี่นะครับ ผมเป็นมือรัมนากับขอรอนะครับ เดี๋ยว ปีหน้าคุณครูบอกว่าจะให้ผมไปดีดเบสนะครับ ทุกคนรอดูกันว่าผมจะได้ดีดเบสนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูโอเคไปต่ออันที่สองกันเลยครับ อันที่สองก็คือจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ก็คือนี่สามเณรธนกรคามีนะครับ อันนี้เป็นชื่อจริงของผมเองนะครับ ให้ในวันที่ 13 ถึง 19 นะครับ ผมธุดงค์จากวัดเนรมิตถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ น่าจะ100 กว่าโล วัดเนรมิตจังหวัดเลยนะครับ พระธาตุศรีสองรักนะครับอำเภอพระธาตุศรีสองรักนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ วัดพระธาตุสอง ต่อไปครับ อันที่สามจะเป็น นี่ครับ โรงเรียนอนุบาลประชานุกูลนะครับ อันนี้ผมได้รางวัลชนะเลิศนะครับเด็กชายธนกรค้ามีรางวัลชนะเลิศ อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน การแข่งขันสวดมนต์สารพันยะนะครับ ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ ก็เหมือนอันดับที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ ในระดับป.5 นะครับ ให้ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2565 นี่นะอันสุดท้ายนะครับ ก็คือให้ไม่นานมานี่เองนี่วันมีนานะครับ เดือนมีนา นี่ วันที่เดี๋ยวหน้าวันที่ 31นะครับ เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 2565นะครับพูดให้มันถูกนะครับโอเคผมก็ได้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี่ทั้งหมดมาครับก็รวมกันประมาณ4เกียรติบัตรนะครับ ผมได้เยอะเกินนะผมยังไม่ได้ ผมไม่อยากได้แล้ว <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องอุ้นพา Official อยากลงคลิปอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย